จากจุดเริ่มต้น การฝึกฝนสู่เส้นทางการแข่งขันกิจกรรมทักษะทางภาษา International Week ที่ได้มีเสียงตอบรับอย่างล้นหลาม ได้เดินทางมาถึงเส้นชัย การตัดสินผลงานการแข่งขันของนักเรียนในรายการต่างๆ และได้ผู้ชนะดังนี้ครับ รายการการแข่งขัน Spelling Bee ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้ที่หนึ่งร่วมทั้งหมด สาม คน ได้แก่ นางสาวเกวลิน พัชรกรพิบูล นางสาวพัทิตานาดี เด็กหญิงศศิการพงศรี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ นางสาวพิชยภักดิ์กิจแก้ว รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นายศิวกรจาง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นายพานุวิทย์โพทอง การแข่งขัน International Cosplay Contest รางวัลชนะเลิศ นายนันทพงษ์ตำหนักพงศ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาววิภาวีปล้องอ้วน รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นางสาววิภาพรซาลูด และรางวัลขวัญใจครู นายสรวิทย์ ทวีเชิดชัยทรัพย์ รายการ English Singing Contest ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศ นางสาวชยานันท์จิตใส รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงสรินทิพย์เปียนขุนทศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กชายวีราธรรัศมี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ นางสาวชิดชนกจิรพันธุรักษ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวภัทรวดีโอคาพนม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวสิริลักษณ์ทองสุด กิจกรรมตอบปัญหาความรู้ทั่วไปและภาษาเกาหลี รางวัลชนะเลิศ นางสาวนภัสสรโพสี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวปิยพรสุโพ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวสุกัญญาวิเศษแก้ว รายการการแข่งขัน Singing Contest รางวัลชนะเลิศ นางสาวชยานันท์จิตใส รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวชนิตาเยาวบุตร รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นายจิรพงษ์เจเตะ รายการ International Cooking Contest รางวัลชนะเลิศ นางสาวมิซากิ เอโมโต รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวทันชนกสมขาว รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นายสรวิทย์ทวีเชิดชัยทรัพย์ และนางสาวกาสินาสิทธิบุปกร นายโพธิยาลัยโตโอลานชัย รายการการแข่งขัน English Skills ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศ เด็กชายกิตภาสเหมรัตน์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงธิราพรมหาโยธี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงพิมธิดาบุญดี
I still
ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ นายจิรพงษ์เจเตะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวทวันรัตน์พรหมผา
Only
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นายศิวกรจาง รายการ Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศ นางสาวพัฒธิตานาดี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงสินันยานามวิชา
She's got
ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ นางสาวสิริลักษณ์ทองสุข รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นายณัชนนท์ทองคำธรรมชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวธนนันท์ตันตระกูล ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จะได้รับเกียรติบัตรทุกคนนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็น International Week นะครับ จะเป็นการเผยแพร่ผลงานของคนที่ชนะเลิศในรายการต่างๆ อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
The angel, but then again, kiss you wish she were there as she was.